New MITSU_PAJERO Sport นุ่มนวลหนึบนิ่ง ติดตั้งชุดช่วงล่าง Profender โช้คอัพหน้า Profender Queen Series ปรับนุ่มทั้งหมด 16 ระดับมาพร้อมสปริง เพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารสมรรถนะหนึบนิ่ง โช้คอัพ Queen Series ปรับนุ่ม 16 ระดับติดตั้งด้านหน้า New Pajero Sport ลดอาการสะเทือนอาการดีดเด้ง นุ่มนวลหนึบนิ่ง ลดอาการโคลง โช้คอัพหน้า Profender Queen Series นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ในรถ Pajero Sport ด้านหลัง MITSU_PAJERO Sport ติดตั้งโช้คอัพ Profender พร้อมกับสปริง Profender โช้คอัพ Profender sub tank ปรับ 8 ระดับ แยกห้องแก๊สห้องน้ำมันทำให้สามารถควบคุมการดีดของสปริงได้ดี ติดตั้งคู่กับสปริง Profender ทำให้รถ New Pajero Sport นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ชุดช่วงล่างโช้คอัพพร้อมสปริง Profender ใน New Pajero Sport โช้คอัพ sub tank ปรับ 8 ระดับของ Profender คู่กับสปริงของ Profender ในรถ New Pajero Sport นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายลดอาการสะเทือนอาการดีดเด้ง New Pajero Sport นุ่มนวลหนึบนิ่ง โดยชุดช่วงล่าง Profender สนใจติดต่อเมิร์ด 4x4 ผู้แทนจำหน่ายชุดช่วงล่าง Profender บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7